การขับรถเรื่องเบาะและข้อพึงระวังในการปรับเบาะหน้า EP สองร้อยสามสิบเอ็ด ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เบาะขณะขับขี่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกท่านควรปรับเบาะให้ตั้งตรงนั่งหลังแนบกับพนักพิงและคาดเข็มขัดนิรภัยให้ถูกต้อง คำเตือนอย่าออก อย่านำรถออกในขณะที่ผู้โดยสารยังไม่เรียบร้อย อย่าปล่อยให้ผู้โดยสารนั่งบนพนักพิงหรือพับลงมาหรือบริเวณที่เก็บสัมภาระหรือพื้นที่สำหรับบรรทุกสินค้า ถ้าผู้โดยสารนั่งไม่เรียบร้อยหรือไม่คาดเข็มขัดเนี่ยอาจทำให้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บรุนแรงในขณะที่กรณีเบรกกะทันหันหักเลี้ยวทันทีหรือเกิดอุบัติเหตุในขณะขับขี่อย่าให้ผู้โดยสารยืนขับลุกไปลุกมาระหว่างมิฉะนั้นอาจทำให้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บรุนแรงได้กรณีเบรกกะทันหันหักเลี้ยวทันทีหรือเกิดอุบัติเหตุ เบาะหน้าข้อพึงระวังในการปรับเบาะหน้าเบาะหน้าข้างคนขับ คำเตือนถุงลมนิรภัยปลอดภัย เอส อาร์ เอส ด้านคนขับจะพองตัวด้วยความแรงที่มากพอสมควรและทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตหรือบาดเจ็บรุนแรงได้เฉพาะถ้าคนขับนั่งชิดกับถุงลมเนื่องจากโซนความเสี่ยงของถุงลมด้านคนขับจะอยู่ระยะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรหรือ สองถึงสาม นิ้วควรนั่งห่างจากถุงลมด้านคนขับที่ระยะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรหรือประมาณ สิบ นิ้วเพื่อให้ท่านอยู่ในระยะที่ปลอดภัยระยะนี้จะวัดอุณหภูมิกึ่งกลางของพวงมาลัยจนกระทั่งกระดูกหน้าอกของท่านเนี่ยหากท่านนั่งระยะห่างกว่า สองร้อยห้าสิบ หรือ สิบ นิ้วท่านจะสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งในการขับขี่ของท่านได้หลายวิธีเลื่อนเบาะนั่งของท่านไปทางด้านหลังจนได้ระยะที่ถูกต้องในขณะที่ท่านยังคงขยับไปต่างๆได้อย่างสะดวก